หลวงปู่พูน ทุกท่านครับช่วยกันตบมือครับขอให้รวยทุกคน เขาบอกว่า ประกาศชื่อมันกูไม่เคยได้ซอง มันก็มาถามว่ารู้จักมันหรือเปล่า
ลูกลูกเจ้าของโรงเหล็ก
ชาตินั่นแหละ มาสะกิดถามบอกรู้จักหรือเปล่า
มันนั่งรถดีกับเราด้วยนะ
ใช่
มันนั่งเอาผ่านด้วยนะ
เอาผ่านเลย
เออ
ส่งกันต่อครับด้านบน น้องๆช่วยกันล้อมหอด้วยครับ ไม่ต้องรีบครับวันนี้ขอบคุณเทพสิทธิ์ประธานพร ถวายลูกหลวงพ่อเกศรครับสามถือหัว ลมบนอาจจะแรงต้องระวังสักนิดหนึ่ง สามถือหัว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เพราะว่าวันนี้ผลงานที่ล้ำหน้าพัฒนาครับมีงานเยอะทุกวัน ทางด้านการแสดง ก็ช่วยกันครับ เป็นอีกทีมงานหนึ่งนะที่อนุรักษ์ ทางด้านการแสดงของหอ
ครับ
ที่เราหาชมได้ยาก
น้อยแล้วนะช่วงนี้
ส่วนมากคุณเป็ดเขาจะไปทำการแสดงต่างจังหวัด
อ่า
สถานที่เขาจับจองกันมาตลอด
ครับ
กรุงเทพมีน้อยครั้ง
ช่วงนี้เขามีงานทั้งปีเลย
ล่าสุดก็วงเวียนใหญ่
อ่า
ที่เขาพูดกันว่าหอเป็นเหตุสังเกตได้
อ่า
เป็นสิงโตที่พัฒนา
ครับ
เขาบอกป้า ไม่ได้คิดแข่งกับใครครับ แต่ว่าอยากได้รูปไว้ให้ลูกหลานได้ดู ทางหลังเบียดเยอะๆนะครับล็อกกันไว้นะครับ ลมมันแรงลูก ช้าๆเอ เหยียบหัวตัวสอง ชูสองครับ ตบมือครับโอ้โหมือ สองหอครับ เบาๆลุกลมมา เอเบียดไว้ ช้าๆไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรใจเย็นๆ ช้าๆลุกลมมันมาด้วย ช้าๆข้างหลังบีบ ดีครับ อีกนิดเดียว ดีครับ ขอบคุณเสียงตบมือครับโอ้โห
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย หกนัด
นี่ครับ
ตัวสอง
นี่ ขอบคุณเจ้าภาพครับ
ชูสอง
เหยียบหัวตัวสองชูสอง สองหอ
โอ้โห
นี่ครับขอบคุณอาจารย์ปูด้วย
อาจารย์ปูเรือนทองครับ
พี่น้องเรา อ่าขอบคุณพ่อพ่อท่าพระครอบครัว ขอบคุณศิลปินทุกท่านครับ ใครอยู่ด้านล่าง ส่งกำลังแรงใจไปครับพี่น้องเรา เป็นกำลังใจ วันนี้ก็ อีกหนึ่งคณะครับกับประเพณี สรงน้ำหรือว่าแห่พระไตรองค์พ่อเกศร จึงทำการแสดงแบบนี้ เขาบอกยกมาทั้งใจครับ นี่ก็ได้รับการการันตีจากประเทศสิงคโปร์ จากป้าป้ามาม้าในนามของ สิงคโปร์ เซาหลินวุฒิสันตง ผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ
นี่ถ้า ไอ้เหลาเหลาเอาชุดนี้ไปเล่นสิงคโปร์นะ
ขึ้นเครื่องบินลำบาก
เออขึ้นไม่ได้ไปเรือเลย
เขาให้หกเมตร
อ๋อ
ของเราแม่งกดไปสิบห้าเมตรแม่งต้องตัดแล้วไปต่อเอาที่โน่น เขาบอกท่านไม่ต้องไปดูนะต่างประเทศ นะครับเพราะว่า กฎหมายของทางด้านประเทศต่างประเทศเนี่ย เขาจะให้ใช้มีระบบ
อ่า
เขากลัวอันตราย
อ๋อ
แต่เวลาเขาขึ้นไปเนี่ยไม้กระบอกของเราเนี่ยหรือว่าแป๊บของเขาเนี่ยเขาจะเจาะขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปแล้วเอาง่ายๆแต่ของเราเนี่ยโอ้โห ถามว่าพอไหม ความสูงอ่ะ ช่วยกันดูรอบข้างครับฝากปู่เผือกด้วย ฝากอาจารย์ปูนะครับฝากคุณบอยขุนจันทร์ด้วย นี่ครับ ทำไมผมถึงต้องบอกด้วย
อ่า
เพราะว่าการคุมเด็กหรือว่าการคุมแต่ละจุด แพรมีสี่ชุด
อ่า
อยู่ซ้ายขวาหน้าหลัง
ครับ
ต้องมีทีมงานหนึ่งคนที่เป็นคนบอกว่ายืนจุดไหนจุดไหน
อ่า
ด้านนี้จะเราจะเห็นปู่เผือก ด้านหน้าเราจะเห็นอาจารย์ปูด้านโน้นเราจะเห็นบอยขุนจันทร์ครับนี่คือหลักการแสดงชมกันต่อครับทีมงานของคณะสิงโต ศิษย์หลวงปู่พูน ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆสวยลูก ช้า ดีลูก ดีลูก อ่า เอดีแล้ว หกชั้นชูสามครับตบมือ เบาลูก ดี โอ้โห ดูครับ ช้าครับสวย ลมแรงไม่แรงต้องดูพักคาดจะปิวว่อนเลย
โอ้โหเป็นไง
ขอบคุณเสียงตบมือครับศิษย์หลวงปู่พูน
อ่ะ โอ้โห หกชั้นชูสาม
สามแพร
ตัวสองกลางมืออีกโอ้โห
ยังไม่พอ
เอาขึ้นไปแพง
โอ้โห
โอ้ โอ้โหสุดยอด
ใจเย็นๆครับเอาก้าปูขึ้นไปก่อนลูก ค่อยๆส่งให้ครบส่งให้ครบ ขอบคุณโจ แอล อี ดี หรือบรรลัยการช่าง นี่ฮะ จำไว้อย่างหนึ่ง ศิลปินพี่น้องกันเนี่ย เวลาเขาทำการแสดง อดไม่ได้แล้วครับจะอยู่ในชุดหรือนอกชุดเนี่ย สมัยโยวงเวียนใหญ่แล้วเล่นหอ เราก็มาชุดแบบเนี้ยแล้วเราก็ ปีนขึ้นไปช่วยเขา
ขึ้นไปช่วยข้างบนอ่า
ใช่ไปผูกแบบเนี้ย
อ่า
ไอ้ไอ้ข้างบนก็ต่อตัว ไอ้เราก็นั่งมัดชนะ
สมัยก่อนนี้เริ่มจากหกเมตรนะ
ใช่รู้ไหม
ข้างล่างนี่หกเมตร
รู้ไหมขึ้นไปกับใคร
ใช่ครับ
สมชายหนวดงาม
อ๋อ
ขึ้นไปคนละหอเลย
อ่า
มึงยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
ยัง
โอ้โห
อันนี้แพที่ห้าครับ
สองแสนบอกกูเมื่อยคอเลย
อ่า
ดู
ครับ
เออ
โอ้ยวันนี้ห้าแพเลยโอ้โห
โอ้โห
มา ใครมีกล้องถ่ายรูปนะครับบันทึกภาพไว้เลยครับ
เออ บางคนไม่รู้ที่เขาเรียกก้ามปู
เออ
เรียกยังไงก้ามปูเนี่ยที่เขายกสีเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกก้ามปู
อ่า
ขึ้นไปปะทะไว้โอ้โห
เฮ้ยนี่สิงโตเก่าเหมือนกัน
แต่เขาแข็งแรงเขาเตะฟุตบอล
อ่า เขาเตะฟุตบอลก่อน
เขาแข็งแรงกับพวกเราอีกนะ
เออ
ของเราเนี่ยแข็งเฉยๆนะปู
อ่า อาจารย์ปูไม่ขึ้นอาจารย์ปู
นะปูอยู่ข้างล่างพอ
โอ้ตอนนี้พี่ก้อท่าพระขึ้นไปช่วย
และ โอ้โห
ด้านบนเอาจองจองแจกไม่ยอมอ่ะ
จ้อง จ้องจ้อง โอ้ยอย่า อย่า โอ้โห
สูงจริงๆครับผมบอกโอ้โห
ใจเย็นๆนะ เห็นแล้วเสียวแทน
เอา
นะปูไม่ต้องขึ้นครับดูด้านล่างพอนะปู สองแจงบอกคุณนั่งไม่ได้แล้วเป็นห่วง
นะ ช่วยกันครับพี่น้อง
อ้าว
เอา
โอ้โห อ้าว เบียงลึกๆขอบพระคุณครับทุกท่านทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณการผูกปิ้นครับเมายังไม่ลง
ยังยัง
ยังนะ
นั่งลุ้นตัวโกง
ยังไงฝากเสียอีคิวเขาด้วย
อ่า
ไอ้เป้เอ้ยดู
โอ้โหสุดยอดครับนี่
โอ้โห
คุณเป้ท่าพระ
แม่ง แม่งได้ใจไว้
แล้วก็พี่โก้ท่าพระ
เสื้อสีไหน
ไม่ใส่เสื้อ
มันก็ใสเลือดสิงโตเหมือนกัน
เออ สายเลือดเดียวกันครับ สายเลือดราชสีห์
โอ้โห
โอ้โหนะนะจ๋องแจ๋งกูไปตีกองแล้ว
โอ้โห เอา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 
เอ๊
ยังไงเดี๋ยวรออย่าดมอย่าลมอย่าหมองเนี่ย
เอาวะ
ความดันจะมาหรือเปล่า โอ้โห ขอบคุณศิลปินจากใจครับ พี่น้อง ขอเสียงตบมือดังๆหน่อย
โอ้โห
โอ้โห
วันนี้ห้าหอดูดาว สายตาอยากกระพริบครับ
ด้านล่างดูนะครับ โอ้โหเพียวๆไม่จับไปลมแรงนะลูกเบาๆดีลูก โอ้โหมันแรงมากเบาๆลูก เบาๆรับน้ำหนัก หัวไอ้ดำดงนี่แหละ หัวมันหนัก ห้าชั้น ห้าแพร ชูหนึ่งตบมือโอ้ยไปมา มึงจะปล่อยทำไม โอ้ยไอ้ดำดงเอ้ยเบาๆลูก เบาๆลูกสังเกตกางเกงครับปิวโอ้โหขนาดนี้ แรงมาก โอ้โห ขอบคุณเสียงตบมือ
สุดยอดครับเอ๊ะ ห้าหอดูดาว
โอ้โห
ห้าชั้น
ที่ผมบอกให้ดูอ่ะ สังเกตกางเกงไหม
เออ
ขึ้นไปนี่ปลิวสะบัดเลย
เดี๋ยวสองตัวบนมารับรางวัลจาก เสี่ยเปาครับ
จ้ะโอ้โหสุดยอด
สุดยอด
ดีมาก
เออ
โอ้โหฝีมือ
โอ้คุณโยบอกฝีมือ
เขาเขาก็รอมึงขึ้นหออยู่เนี่ยไม่มา เอาตัวนี้เก่งนะ
อายุเยอะแล้ว
อายุเยอะแล้ว
อ่า คุณโยนี่ศิษย์เกสรเก่า
ศิษย์หลวงพ่อเกสร
อ่าศิษย์หลวงพ่อเกสร
สุดยอด นี่แล้วก็ช่วยงานพวกเราอยู่ตลอด
ครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจครับ
ขอบคุณพี่